TINTIN TV วู้ หลังจากห่างหายไปนานมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์แล้วเนาะ ก็ วันนี้ครับ ที่ผมแบบไม่ได้อัดคลิปนานคือ iPad ผมแบบมันอัปเกรดแต่มัน <coughs> อัปเกรดไม่ได้อย่างนี้ท่านผู้ชม ผมก็เลยแบบต้องขอโทษด้วยนะครับโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลย นี่แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเกมผีจอมป่วน กี้ แล้วก็จะมาแบบเป็นผู้ใหญ่นะที่ถือกระบองอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเอาไปแล้วเย้ ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนทำไมไม่ขึ้นรถเฮ้ย เพื่อนไม่ขึ้นรถ เฉยเพื่อนไม่ขึ้นรถ เพื่อนไม่ขึ้นรถเหรอ ทำไมเพื่อนเข้าไปได้เหรอ โอ้โห ดูจากภาพแล้วมันน่าจะไม่ใช่ผีแล้วมันคือมัจจุราชแล้วเนี่ย มาได้ยังเนี่ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <coughs> มาแล้ว วันที่หนึ่งของการใช้ชีวิตของเราครับ ตอนนี้ครับเราได้อยู่ตรงที่ เราได้รับข่าวมาว่า มีคนแจ้งมาว่าเหมือนมีคนคิดออกมาจากที่นี่ แกได้ยินเสียงอะไรนั่นไหม ฉันงงมากเลย มันเป็นเสียงอะไร ทุกคน รถเราจะไปแล้วนะ รถเราเสียครับ โอ้เฮ้ยทำไมรถเราเสีย อุ้ยลูกเห็ดลูกเห็ดลูกเห็ดตก โอ้ลูกเห็ดตกด้วยครับตรงนี้ อุ้ยลูกเห็ด ลูกเห็ดอุ้ย โดนลูกเห็ด เฮ้ยลูกเห็ดอย่ามาเพิ่งตกตอนนี้ดิ เฮ้ยฟ้าผ่า ครับ ตอนนี้เราได้เจอโรงงานที่ ผมและก็เพื่อนเข้ามานะครับ เพื่อน ฉันจะหาเงินมากิน เนี่ยผมจะเก็บไว้ครับ ผมจะเก็บคุกกี้ไว้นี่ โดนความคม คมจะหอยคมคมอะไร เฮ้ยฝนตกไม่ใช่ดิ โอ้มาเลยครับเดี๋ยวเราจะเก็บคุกกี้เอาไว้เผื่อเราแบบมีการฉุกเฉิน มาดิ รายการ Scary Larry ผู้รับการอันยิ่งใหญ่ โอ้จะพิซซ่าอยู่นะ อันนี้ก็เป็นแบบ โอ้อันนี้กำลังนั่งประชุมกันอยู่นั่งเล่นไพ่ เล่นไพ่กันอยู่มั้ง Scary Larry 2เราเริ่มเกมแล้วครับ เราเริ่มเกมแล้ว เรากดขึ้นสิ กดขึ้น ไม่ได้พยายามกดขึ้นเอา โอ้ยผมหิว แต่ผมก็อยากเก็บอันนี้ไว้นะ คน ผมก็อยากเก็บอันนี้ไว้อะ แต่เงินผมมีแค่10 บาทประเด็น เอากินเลยแล้วกัน ไม่เก็บละ กินดิ กินไง โอเคกินแล้วครับ เลือดเราเพิ่มมาแล้วนะครับแบบเริ่มเต็มแล้วนะ เราจะไปสู้กับไอ้ Scary Larry มาดิ มา ฉันอยู่นี่ไอ้สแก มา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 นี่แน่ตายไปหนึ่งครับ แล้วก็เราก็ได้เงินใช่ไหม นี่เอาตาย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 เป็นไงล่ะแล้วเงินน่ะอ๋อนี่เพื่อนอย่าแย่งเงินเรา เอาละเอาละเอาละคือมันมากเลยครับตอนนี้อุ้ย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 เอาตาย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 เป็นกองตายเป็นกองตายเป็นกองโอ้โห เลือดของผมเลยเยอะไปมาก เดี๋ยวครั้งนี้ครับเราต้องมาสู้กับ ไอ้พวกนั้น ไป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  เพื่อนลงมาข้างล่างหน่อย เพราะว่าแบบมันมีพิซซ่า ผมจำได้ตรงนี้มันต้องมีพิซซ่านั่นไงนั่นไงพิซซ่าผมจะกินคนเดียวเพราะว่าตอนนี้เลือดผมน้อยมากเลยผมต้องการพิซซ่ามากเลย แล้วก็น้ำโค้ก พิซซ่า เพื่อนมากินพิซซ่ามาพิซซ่าหนึ่งครับ พิซซ่าโอ้โอ้ เอ้ยเอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บมากเลย โอ้ยทุกคนพิซซ่าหล่นด้วย โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาน้ำโค้กก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องกินนะเราต้องกินข้าว ให้เยอะๆแล้วก็กินน้ำครับแล้วก็กินน้ำให้เยอะๆเก็บเลยเก็บให้หมดครับ เก็บให้หมดสิ่งที่ผมต้องการ โอ๊ยเอากินนี้โอ๊ย จะตายแล้วท่านผู้ชม จะตายแล้วจะตายแล้ว ผมเบลอร์แล้วนะผู้จะ ตาย ต้องเล่นใหม่เลย
ทำไมต้องเล่นใหม่อ่ะ
ทุกคนผมต้องเล่นใหม่พอดี เล่นใหม่อีกแล้ว โอ้ยไม่ได้ทันทำอะไรเลย เอ๊ะมีมีดด้วยเหรอ อ๋อเรา ได้แค่อันนี้ ไปครับเรากลับมาเล่นใหม่นะเพราะว่าตอนนั้นเราตายไปนะโอ้ เพื่อนทำไมเพื่อนตัวใหญ่จังเลย โอ้นี่คือคาเมเอะ คาเมเอะ เราต้องกลับมาเล่นใหม่นะเพราะว่าเมื่อกี้เราตาย แบบไม่เหลือซากเลยนะครับ นี่คือบัก cameraman นะกล้องสีเขียวมาเลย โอ้ยเมื่อไหร่เราจะออกเนี่ย ไปแล้วเอาเพื่อน โอ้โห ไปครับไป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  มาแล้วครับกับ Scary Ready ต่อไปครับต่อไปต่อไปต่อไปอ่ะต่อไปต่อไปต่อไปอ่ะ โอเคเราได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เขาไม่มีไฟฉายนะ เพื่อนเร็วๆ Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday นี่เหมือนเพื่อนเป็นตัวอะไรเนี่ย เพื่อน Happy ฮะใครกล บอกมาใครกล เดี๋ยวนะมันมีการอัปเดตไปหรือเปล่าครับ มันมีการอัปเดตไปนะ ลูกเอ็ดนี่ผมเคยเห็นอยู่แล้วมันตอนนี้ลูกเอ็ดจังไม่ตกนะ เฮ้ยลูกเห็ดไม่ตก ลูกเห็ดโอ้ลูกเห็ดตกแล้วอู้ เมื่อกี้ผมเหยียบลูกเห็ดไปอู้ ทุกคนรู้ไหมฉากจบมันจะมีหัวหน้ามันด้วย เดี๋ยวผมพาไปดู แต่ไม่ผมไม่รู้เลยนะว่าจะผมจะอยู่ถึงจุดจบได้หรือเปล่า ดึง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  เฮ้ยเพื่อนดึงมัน ดึงไม่ได้เลยว่ะ ไอ้หนูบ้าเอ้ย มันแย่งข้าวผมไปอ่ะผมต้องอดข้าวอดอะไรอ่ะ คือผมต้องอดข้าวอ่ะมันประมาณเลย นี่เจอแอปเปิ้ล กินเลย กินเพื่อเพิ่มพลังครับ เจอคุกกี้ แล้วก็กินอู้ เอา โอเคนะครับแล้วตอนนี้เรามีแรงที่จะไปสู้กับมันแล้วนะครับ Happy Happy Birthday โอเคครับเราได้มาอยู่ ในรายการ พิซซ่า นี่กินพิซซ่า มันไม่ได้แบ่งกันเลยไอ้นี่เล่นไพ่อยู่นะครับ อะไรเนี่ย50 Scary Larry 2โอเคครับมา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 พร้อมหรือยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วันนี้ผมจะไม่ไปสู้กับไอ้ Scary Larry เพิ่มกำลังหน่อยเพื่อน ครับ ตอนนี้เรา อันนี้อะไรอ่ะ ปิด เฮ้ยแต่อันนี้เปิดแล้วครับ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เดี๋ยวผมต้องมาหาอะไรกินก่อน เจอแอปเปิ้ลนะเจอแอปเปิ้ล ผมจะเก็บไว้ครับ ผมจะเก็บไว้ หรือว่าเราจะไม่เก็บไว้ก็ได้นะแบบเราแบบจะกินเลยผมกินเลยดีกว่า โอ้เลือดผมคือ อารมณ์ดีขึ้นมาเลย อันนี้พิซซ่า ตี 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 โอ้โห ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย มีแค่คนแจ๊บโอ้โห ผมจำได้คือตรงเนี้ย เอ๊ะ เจ้า cameraman ทำอะไร แย่งหมดแล้วอ่ะ เอาหวัดดีลุง ลุงคนนี้เป็นลุงที่ติดอยู่ในคุกครับ ลุงมีดาบด้วยเหรอลุง ลุงมีหมาด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าหมาอยู่ไหน หมาน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ ไอ Scary Larry ฉันควรติดคุกมา เพราะว่าลุงแกคือ ร้านค้ายังไม่เปิดเลยครับ ร้านค้าปิดครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอารมณ์ดีขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย อะไรอะ สัญจรหมา มันมีป้ายด้วยสัญจรหมา เอาดีลุงหวัดดี ลุงมีดาบครับ ลุงมีดาบ แสดงว่าลุงติดคุกที่นี่มาหลายปีแล้วดิ เออดิ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ใช่นาฬิกา แต่ในอันนี้มันเป็นนาฬิกาท่านผู้ชม เอาเปิดสิ ห้องครัวนี่ห้องครัว แล้วก็มีไอ Scary Larry มันทำอาหารอยู่ โอ้โหเนี่ยครับ ข้างบนตอนนี้คือเรา ต้องต่อสู้กับมันนะครับแต่ผมจะไม่ต่อสู้ผมต้องเก็บแรงเพราะว่าตอนที่เราต่อสู้มันจะยกพวกมาเป็นฝูงเลยใช่ไหม อันนี้เป็นที่ของหมาอันนี้เป็นที่ของลุงนะครับส่วนเราเป็นลูกน้องเราต้องอยู่ตรงลุงครับติดตรงนี้แล้วหรือว่าเราจะไปอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ลุงครับลุงหมาลุงอยู่ไหนอ่ะ หมาลุงตายไปแล้ว เฮ้ยอะไร เฮ้ยทุกคน ข่าวครับ news
Breaking news. I repeat, breaking news.
โอ้ มันผีปอบเลยนะผู้ชม
Scary Larry's body has gone missing after his defeat.
มันเป็นผีไทยแล้วโอ้
Now a few weeks later there has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders.
เนี่ยครับมีรูปพวกเรานะครับที่ กำลังมุ่งหน้า ไปนะครับ
They look weak and should be easy to beat.
เรามุ่งหน้าไปที่
We are preparing 3 waves of backup to defeat them once and for all.
โอ้เนี่ยครับ ทุกคน สังเกตข้างหลังครับบอสครับ โอ้ย
The first wave of backup is leaving now.
ตัว สีแดงๆอันนี้คือตัวนี้ตัวสีดำๆ
Our new leader is Scary Mary.
คือโอ้นี่ครับ
She's meaner, more evil, and will put a stop to the intruders.
อันนี้บอสใหญ่ โอ้มีดอกไม้ติดตรงนี้ด้วยอ้าวจบแล้วเหรอ เฮ้ยมันกำลังจะบุกมาท่านผู้ชม <coughs> ทุกคนมันจะบุกมาแล้วเฮ้ยทุกคนรีบมารวมตัวกันตรงกันเล็กตรงนี้เร็วๆเร็วๆมันจะบุกมาเร็วมันจะบุกมาเร็วมันจะบุกมาเร็ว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 ลงมาลงมาลงมาเร็วลงมาลงมา ลงมาเร็วลงมาลงมา ลงมาเพื่อน โห ตอนนี้มันกำลังจะบุกมาครับนี่คือโรงงานของมันนะและนี่คือ ของเราครับ อุ้ยมันใกล้จะมาถึงแล้วทุกคนเตรียมตัวดักสู้มันไอตัวนี้คือเป็นอะไรเนี่ยเป็นกบเหรอ มาแล้วตัวเอกที่แท้จริงเอามาเลยเอามาเอามา
พูดเสียงดัง
เอามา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 ฉันกลัวไม่กลัวหรอกไม่กลัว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 อะไรทั้งสิ้นที่เคยเป็นมาก่อนเย่ชนะครับ ฉันจะไปซื้ออาหารฉันจะไปซื้ออาหาร15 บาท เฮ้ยเรามีซื้ออาวุธใหม่ด้วยครับ ต้องไปซื้อ ไม่เอา เอาเอา เอาเอา โอเคเอา เอา ไหนอะ ไม่เห็นเลยท่านผู้ชม ทุกคนคือโอ๊ยเราเจอเงิน ตอนนี้ครับเราได้มีเงินแล้ว เงินอีกแล้ว ผมเจอเงินหลายครั้งมากเลยอ่ะ นี่ครับลองกดอันนี้กิน พ่อแม่ให้เงินวันละ10 บาท เอาอีกแล้วเจอเงินอีกแล้วท่านผู้ชมเจอเงินบ่อยมากเอา อะไรอ่ะ มันปาร์ตี้ครับโอ้ เพิ่มค่าจ้าง เพิ่มค่าจ้าง ไอ้สแกรี่มันมีค่าจ้างด้วยเหรอ อันนี้อะไรอุ้ย เอ๋ อุ้ย เงิน
อย่าเสียง
เงินเงินเงินขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอา ฉันจะเอาเงินฉันจะเอาเงินฉันจะเอาเงิน ฉันจะเอาเงิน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 ฉันต้องการเงิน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 ต้องการเงินฉันต้องการแม่ โอเคทุกคนนะตอนนี้เราต้อง ซื้อ
มีชั้นในนะคะ ฝากติดตามช่องของคุณด้วยนะคะ
ตึ๊บ โอเคครับ
ตุ้มตุ้ม
ได้แล้วครับ ได้แล้ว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 มาเพิ่มแล้วจับ
จากหาลูกเราลูก
ตอนนี้เริ่มมาเพื่อนแล้วนะครับตอนนี้เราต้องรีบแล้ว มันเพิ่มค่าจ้างครับ ผมว่านะตรงนี้น่าจะโอ้แม่ยามันจะเห็นแล้วเนี่ยเฮ้ยแม่ มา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 แม่ นี่ครับถ้าเกิดมันบุกมาคือเราต้องรีบไปเลยนะครับ นี่คือตัวเรา ที่กำลัง วิ่งแข่งกะเลกะไหล ทุกคนรู้ไหมตอนนี้ผมอัดคลิปกี่โมง ตี 1ครับและจะตี 1แล้วด้วยแล้วผมมาอัดคลิป มาแล้วมาแล้ว เลเวล2ที่เราต้องขี่ครับ ไม่ได้ขี่ดิ เอาเพื่อน cameraman เราต้องขี่ครับไป10 11 12โอเคต้องขี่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 ว้า ไปเร็ว โอเคครับ เรา ต้องแข่งให้ ต่อเมื่อเราต้องได้เลเวล3อันนี้ยังเลเวล2อยู่เลยนะ แต่ผมว่านายกนัมเบลน่าจะยากกว่าโอ้ เกือบจะตกแล้ว เร็ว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 โอ้อะ เอ้ยเดี๋ยวไอตัวนั้นมันฟาดกับใครอ่ะเฮ้ยมายากลเหรอเฮ้ยมาทำมายากลเหรอ ฮะ ใคร ให้มันกิน ให้มันกิน ผมอยากไปฟาร์มชม แล้วก็เก็บอาหารไว้กินครับ เย้เรียกว่า3แล้ว แม่เอาถอดสายหน่อย จะชาร์จแบต
มันต้องมาขยับมาตรงนี้ ขยับมาตรงนี้
โอเคครับคือเราต้องชาร์จแบตนะครับแต่เราก็ยังจะเล่นต่อนะ
ไหนอะ ให้แม่เข้ากล้องได้ด้วยไหมครับ ทุกคนอยากเจอแม่ตินไหมครับ นี่นะครับแม่ติน
โอ้แม่ยาย ทุกคนครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปต่อสู้กับมันนะครับแต่ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่ามันจะหมดเวลาก่อนหรือเปล่า อย่าไม่
<laughs>
อย่ามากวนหนูได้ไหมเนี่ย
โอเคได้
มาไอ้พวกบ้าเอ้ย
เราเดินทางผ่านวันเวลา
หยุดแม่หยุดหยุดหยุดมันหยุดหยุดมันหยุดหยุด โอเคไปไปไปหยุดหยุดครับหยุดหยุดหยุดมัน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 หยุดไปหยุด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 ไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนที่เราสงบเสียสงบเสีย เฮ้ยตอนนี้เราจะมีเงิน100แล้ว ว่าทำไมเรามีเงินเยอะจังเลยทำไมเรามีเงินเยอะจังเลยทำไมเรามีเงินเฮ้ยเราเงิน100แล้ว โอเคครับ นี่เราแบบฝ่าวงล้อมพม่ามาได้อย่างนี้เลยเหรอ ทุกคนครับเราต้องไปซื้ออาหารกินนะโอ้ยอย่าเพิ่งปิดดิเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดเปิดไว้ก่อนไป นี่ พวกเอง ขานี้ก่อนละ ผมไม่อยากสู้ พวกเองสู้ไปเองแล้วกัน ตรงนี้คือผมแพ้ตลอดเลยมันมา2คันด้วย ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันได้ตุย เอาตุยหมดเลย เย้ชนะ เปิดใหม่แล้วโอ้ หวัดดี มา เอาเรามี45 บาท อู้อารมณ์ดีขึ้นแล้วครับ โอเค ตอนนี้ครับเรามีห้องครัวของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ผมว่านะผมต้องไปฟาร์มต่อนะท่านผู้ชมเฮ้ยลุงออกจากคุ้มนานผมลุงไม่ได้ทักทายกับผมเลยอ่ะ คือลุงไม่ได้ทักทายเลยเหรอ ลุงไม่ได้ยิน อ๋อลุงแก่แล้วลุง ลุงแก่แล้วลุงแก่แล้วเหรอลุงแก่แล้วไอ้สแกรี่เอ้ยแกบุกเมืองแกบุกเมืองไอ้สแกรี่มันร้ายว่ะร้ายกาจจัดการมันเลยไอ้ ตี มาเด้โอ้ มาเด้มาเด้มามาเด้มา ไปไปไว้ไปตี
เสียงดัง
ตีตีตีเฮ้ยมันพยายามเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเบอร์แล้วเบอร์แล้วผมเบอร์แล้ว ตายแล้ว โอเค เฮ้ยอะไรอะ ข่าว เฮ้ยทุกคนรู้ไหมตอนนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นไฟดับครับไฟจะดับ ให้เราไปเอ้ยไม่มีพลังงาน แสดงว่าตอนนี้คือไฟเราดับครับ โอเคเจ้าสแกรี่ ข้าจะไม่รบกวนเจ้าแล้ว เฮ้ยใช้ไม่ได้เลยคือ ตอนนั้นคือผมหิวมาก ครับ เขาอันนี้คือ การต่อไฟครับเราต้องไปต่อไฟ เราต้องต่อไฟก่อนครับก็คือการวิ่ง แบบอัตโนมัตินี่ ครับ เหมือนตอนนี้เฮ้ยเราจะเติมพลังงานเสร็จแล้วไวมากครับ เฮ้ยตายแล้วท่านผู้ชม ผมลืมไปว่า ตอนนี้ผมจะตายแล้วอ่ะท่านผู้ชม จะตายแล้ว เฮ้ยเราได้เงินมา ไม่มีใครเห็นนะ ไม่มีใครเห็นนะท่านผู้ชม ได้ครับไม่มีใครเห็น ผมต้องหาใครสักคนนะไปช่วยหน่อยได้ไหม หัวนี้ใช้ไม่ได้เลยอะพ่อชม ใช้ไม่ได้เลย ใช้ไม่ได้ ผมสี่ อะไรนี่ โอ้โหท่านผู้ชม โอ้มันเป็นหมดเลย โอเคครับเราจะเก็บมันไว้ครับ โอ้ยเราเจอ กี้ อ่ะเรากินเลยดีกว่าครับไม่กินดีกว่า อุ้ยทุกคนคือตอนนี้พลังงานเราคือ ยังแบบยังอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน โอ้โห ไม่มีพลังงานใช้แล้ว ผมก็เลยต้องมาเก็บข้าวกิน โอ้โห เลือดน้อยเลยนะประเด็น อะไรอ่ะเฮ้ย ฮะ เฮ้ย มันมาตั้ง3 คนเลยท่านผู้ชมแล้วคือตอนนี้คือผมสู้ไม่ได้ ผมสู้ไม่ได้ เพื่อน ฉันว่านะเธอ ทุกคนมันมีแบบทางลัดอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ ขึ้นดิ ผมจะแอบซุ่มดูทุกคน นะครับอย่างกระดาฟักบูม เนี่ยมันน่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง มันก็มีหนังสือนะครับตรงนี้ สู้ๆเขาโอ้ สู้ๆเขาสู้ๆเขาสู้ๆเขา สู้ๆเขาเอาให้สู้กันนะครับ สู้เฮ้ยครั้งนี้มันพาบอสมาด้วย คน มันพาบอสครับ เราต้องไปดูพวกมันสู้สักอุ้ย เฮ้ย ทีมเราแพ้เหรอ ทีมเราแพ้ ใช่ไหม เพื่อน ทุกคนครับตอนนี้ซวยแล้ว มันเหลือแค่เราคนเดียว ขอเลยจะขึ้นมา โอเค อุ้ย ตอนนี้ครับมันมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นครับ ผมเหลือคนเดียว แล้วคือตอนนี้คือไม่มีใครอยู่เลย เอาเฮ้ย แล้วทำไมลุงไม่ช่วยอะไรเลยตายกันไม่หมดนั่นแหละลุมกันเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็แบบตุยไปด้วยการตายของผม บ๊ายบายครับไปแล้ว